หลังจาก Nissan ได้เปิดตัว Z หรือ Fairlady Z รถสปอร์ตยอดนิยมเจเนอเรชันใหม่ ไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา เป็นการสวนกระแสความนิยมรถยนต์ไฟฟ้าที่มีมากขึ้นอย่างต่อเนื่องในปัจจุบัน ด้วยเสน่ห์ของขุมพลังที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปภายใน ล่าสุด Nissan เผยโฉม Fairlady Z รุ่นตกแต่งพิเศษ ในตัวถังสีส้มสดใสสลับดำขุมพลังของ Nissan Fairlady Z เป็นเครื่องยนต์เบนซินทวินเทอร์โบ วี หก ความจุ สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง สี่ร้อย แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร มากกว่าคู่แข่งอย่าง Toyota Supra ที่มีม้าอยู่ สามร้อยแปดสิบสอง ตัว สำหรับระบบส่งกำลังมีให้เลือก สอง แบบด้วยกัน คือเกียร์ธรรมดา หก สปีด ที่ส่งกำลังไปขับเคลื่อนล้อหลัง มาพร้อมคลัตช์สมรรถนะสูง เอ็กซ์ ซี ดี ที่ใช้ในวงการรถแข่ง ระบบส่งกำลังอีกรุ่นก็คือเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด ที่มาพร้อม Paddle Shifter อลูมิเนียม Nissan Fairlady ถือว่าเป็นรถสปอร์ตที่ได้รับความนิยมจากคนไทยบางกลุ่มมาเป็นเวลายาวนาน แม้ว่าค่าตัวจะสูงก็ตาม ซึ่ง Fairlady Z ก็น่าจะสานต่อความนิยมต่อไปได้อย่างไม่ต้องสงสัยพบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ